สวัสดีครับ สวัสดีฮะอ่าพบกันเลยครับกับรายการรถบ้านหลักหมื่น FF CAR นะครับ วันนี้นะครับผมมีเจ้าโตโยต้าโดเรมอนนะครับเข้าแล้วนะ ที่ พี พี เอฟ ซี รอคอยนะครับ เจ้า Toyota Corolla นะครับผมหรือฉายานะครับ เจ้าโตโยต้าโดเรมอนของเรานี่เองนะครับ เข้าแล้วนะครับ วันนี้เป็นเกียร์ออโต้เครื่องหัวฉีด พันหกร้อย ซีซีด้วยนะครับนะเป็นเครื่อง C A F E นะครับผมเครื่องดีมากๆนะใช้คำว่าเครื่องดีมากๆ ระบบไฟติดทุกจุดนะ แล้วผมให้ดูคันนี้ทีเด็ดมาก ทีเด็ดมากได้เดิมบางด้วยนะ ได้เดิมบางให้นะคันนี้สีนะครับผมตีให้นะครับประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ฟิล์มรอบคันแล้วผมให้ดูภายในภายในโคตรแจ่มบอกให้คันนี้ นะเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษียังไม่ขาดนะครับ ปีหกสิบเจ็ดนะครับ ภาษีปีหกสิบเจ็ดนะครับนะพี่ๆ อ่า ดูขอบประตูเป็นไงขอบประตูนะ ขอบยางดูเสา A เสา B สวยๆเลยนี่ ภาษีปีหกสิบเจ็ด นะ คันนี้คันนี้ขาดอย่างเดียวขาดแม็กโหได้แม็กโคตรสวย นะนะเรามีสีนะสีด่างๆเห็นไหมตรงนี้นะอ่าด่างๆนะประมาณนี้นะแต่ได้ body เดิมผมบอกให้ โห เป็น Toyota Corolla นะดูระบบไฟติดครบไฟสองป้ายทะเบียนติดครบหมดทุกจุดนะครับนะอ่าคันนี้นะโอ้โหดูเป็นไงป้ายทะเบียนสวยๆนะ รวมกันได้สิบเลยเนี่ยเป็นไง โอ้โห ผมเปิดในราคานะ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นบอกให้ คันนี้ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นใช้งานยาวๆช่วงล่างดีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ดังระบบไฟติดครบหมดทุกจุดนะระบบสียังโอเคนะเสากุ้งเสากาดดูดิยังโอเคมาชมภายใน อ่าชมจากด้านหลังไปก่อนแล้วกันนะ เป็นไงครับ ภายในกระจกมือหมุนไม่ต้องกลัวเสีย ภายในเป็นไงเบาะหนังเงาเงาช่ำๆ เพลงดังๆ เพลงดังๆเพดานสะอาดสะอ้าน นี่ ทีเด็ด จอ Android แล้วเบาเสียงหน่อยแล้วเบาเสียงหน่อยนะพื้นพรมสะอาดสะอ้าน จอ Android เก้านิ้วพวงมาลัย power เกียร์ออโต้ครับผม เบาเสียงหน่อย อ่าเบาเสียงนิดนึง นะกับนี่ทีเด็ด นี่ เป็นไงเป็นไง ต่อบลูทูธได้ เครื่องเล่นเพลงดังลั่น นี่จอ Android เป็นไงครับ ติดตั้งมานะเจ้าของติดตั้งมาน่าจะประมาณ สามสี่ พัน นะประมาณ สี่พัน นี่ไงฟังเพลงขังพุ่งขังภาพต่อกล้องหน้ากล้องหลังได้มีที่ชาร์จแบต นะนี่มีที่ชาร์จแบตเสียบ ยู เอส บี ได้ใต้เก๊ะเป็นไงใต้เก๊ะสะอาดสะอ้านรถ ผมบอกให้นี่มีแค่ตรงนี้แตกนิดเดียวเองดูดิ โอ้โหแต่ดูเป็นไงภายในพวงมาลัย power เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครบแต่เตอติดครบ นะนี่ที่ฉีดน้ำฝน อ่ะที่ปัดน้ำฝน ฉีดปัดน้ำฝนครบหมดทุกอย่างระบบคันนี้ perfect เอาไปใช้งานเลยเติมน้ำมันอย่างเดียว ดูโคตรสวยสวยหมดทุกจุด สะอาดสะอ้านพื้นพรมดูดิดูข้างในดิ สะอาดสะอ้านไหมสะอาดสะอ้านไหม ฮะพี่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  เอฟ ซี สะอาดสะอ้านไหมดูที่ชั้นวางคุงวางของทุกอย่างครบ สามหมื่นห้าพัน บาทได้จอ Android เกียร์ออโต้ แอร์เย็นเพลงเพราะ หลังโคตรสวย ใครพลาดคันนี้โคตรเสียดายผมบอกให้ นานๆมาแบบโหได้ทีอ่ะผมอ่ะนานๆมาได้ทีอ่ะนะแล้วได้มาได้แบบเนี้ยพี่ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพันบาทเสา A เสา B สวยหมด นะ เอาไปทำสีภายนอกเอา รถโคตร perfect บอกให้ดูห้องเครื่องไหม เออลืมลืมให้พี่ดูห้องเครื่องดูความร้อนปกติทุกอย่างนะ ขึ้นหมด ดูห้องเครื่องผมบอกให้ห้องเครื่องโคตรทีเด็ด มันมีเสียงเครื่องหรือเปล่าครับพี่ เครื่องโคตรแห้ง เครื่องโคตรแห้ง เครื่องโคตรแห้งดูดิ เฮ้ยเครื่อง มันสตาร์ทหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ดูดิเพจเดิมอยู่ครบ ยกเครื่องลงเล่มแล้ว ยกเครื่องลงเล่มแล้ว สามหมื่นห้าพันบาทผมบอกให้โคตรคุ้มคันนี้โคตรสะอาดขึ้นมาในรถนี่ไม่อายใครเลยเดี๋ยวจะไปต่างต่างจังหวัดนะพี่จะไปไหนอ่ะอ่าเข้า Play Store เข้า YouTube มี YouTube นะดูหนังฟังเพลงในรถ นะพี่จะทำอะไรอ่ะนี่ จี พี เอส นี่มีรถมีระบบนำทางเนี่ย นะ ไม่ได้รีวิวให้เขานะแต่คือว่าโอเคเลยนี่ นี่เข้ามาเนี่ยอันนี้สมมติว่าถ้าไมค์พี่ไม่ไม่ขึ้นนะ ตัวนี้ขึ้นตัวนี้ขึ้นเปิดแอร์ นะเปิดแอร์นี่ไปไปดีกว่าไมค์เลขเลขไมค์สองแสนกว่านะไมค์แท้นะน้ำมันล้วนนะคันนี้ไป ไป test กันดีกว่า นี่ไฟเฟยระบบไฟติดครบหมดทุกอย่างเลย นี่ไปเรียวๆเลย ไปเกียร์ดี พวงมาลัย power ขับโคตรง่าย สามหมื่นห้าพันบาทเอกสารชุดโอนครบ ใครไวก็ได้เท่านั้นนะ <laughs> ใครไวก็ได้นะผมบอกให้ ขับกลับต่างจังหวัดนี่ไปทั่วประเทศไทยผมบอกให้ เช็คน้ำเช็คน้ำมันเครื่อง เป็นไง ช่วงล่างโคตรดี สดสด รีวิวสดสด นะรีวิวสดสดนะ อ่ารีวิวสดสดเลย นานๆทีจะเข้าทีรถสวยๆสวยๆสมบูรณ์สมบูรณ์แบบอย่างนี้ เกียร์ออโต้ โอ้แรงเหมือนกันนะเนี่ย ขับโคตรดี test จริงๆครับ ออกถนนใหญ่ test จริงๆครับ ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะครับนะมันเป็นพื้นที่นะครับที่ผมขับรถเข้าออกเป็นประจำนะผมก็จะคุ้นชินนะว่าโค้งตรงนี้มีโค้งตรงนี้ต้องชะลอนะครับนะผมแบบคุ้นชินนะพี่ๆอย่าไปเลียนแบบนะครับนะเล่นมือถือไปด้วยนะถ่ายไปด้วยนะอ่า โอ้โห ศูนย์เสริญโอเคเลยเนี่ยปล่อยมือขับปล่อยมือแบบปล่อยมือเลยเนี่ยปล่อยมือเลยเออ ศูนย์ตรงเนี่ยปล่อยมือไปเลยนี่ <laughs> โอ้โหขับโคตรดี นะเผลอๆรถใหม่นี่แบบสูสีเลยอะนะเจอรถสามสิบปีไปสูสีเลยภายในนี่อย่างกับรถใหม่เลยอะ ใหม่กว่านี้ก็ไปหาป้ายแดงออกศูนย์แล้วครับเนาะ อ่าแล้วกลับรถตรงนี้แล้วกัน อ่ากลับรถตรงนี้แล้วกันแอร์เย็นเลยอะ แอร์เย็นเย็นฉ่ำเย็นสบาย จบเลยอะจบทุกอย่างคันนี้สามหมื่นห้าเติมน้ำมันขับอย่างเดียวไม่ต้องไปเก็บงาน ไม่ต้องไปเก็บงานนะคันนี้ รับประกันขับขี่โคตรดี รับประกันให้เลยขับขี่โคตรดีดิเข้ากรุงเข้าเกียร์แบบเข้าง่ายมาก เข้าเกียร์โคตรง่ายนะอ่าไป ไป ขับขี่โคตรดี โอ้โห สนใจติดต่อได้ครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด เจ็ด แปดนะครับผมนะกันแดดกันฝนนะผมบอกให้ นะดีกว่ามอเตอร์ไซค์แน่นอน มอเตอร์ไซค์มือสองสามหมื่นห้านี่แทบจะไอ้นี่เลยนะ <laughs> เปียกฝนด้วยจอดตามศาลาด้วยบอกให้คันนี้นี่ยาวๆดิ่งถึงบ้านนะ นะ ดิ่งถึงบ้าน สนใจติดต่อได้เลยครับนะให้ไวเลยผมลงคลิปไปแล้วเนี่ย เผลอๆไม่กี่นาทีไป เพราะมีคนตามหาเยอะมากโดเรมอนนี่ ราคาตลาดเนี่ยสี่หมื่นเทิร์นผมบอกให้ร้านผมนี่ต่ำกว่าสี่หมื่น ต่ำกว่าสี่หมื่น นะแล้วส่งฟรีให้ด้วยเอ้า ส่งฟรีให้ด้วยร้อยห้าสิบกิโลเลยคันนี้เอ้า ส่งฟรีให้อีก สามหมื่นห้าเนี่ยไม่ต้องต่อผมเดี๋ยวส่งฟรีให้ร้อยห้าสิบโล นะถ้าต่อก็มารับเองครับ นะพูดกันตรงๆเลยโอ้โห รถ จบเลยแอร์โคตรหนาวอะแอร์เย็นเลยอะ โอ้โหขับแบบจบเลยอะใช้คำว่าจบ โอ้โห โคตรดีขับโคตรดี นะดูรถได้ที่อยุธยานะครับนครหลวงนะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด เจ็ด แปดนะฮะนะใครสนใจก็ติดต่อได้เลยครับนะไม่รับจองปากเปล่านะครับผมนะมัดจำทุกกรณีนะเวลาจะไปส่งหรือว่าจะมาดูรถนะเพื่อไม่ให้ท่านอื่นเขาเสียเวลานะครับพี่นะอ่าให้เราได้ จับจองใช้ใช้สอยกันดีกว่านะอ่าแบบเราคันใครที่ต้องการจริงๆนะไม่ต้องห่วงนะครับผมมีตัวตนสามารถ add ไลน์วิดีโอคอลดูได้นะครับนะดูรถตัวจริงได้ว่ามีจริงหรือเปล่านะแล้วค่อยมัดจำกันแล้วค่อยคุยรายละเอียดกันเบื้องต้นนะแต่สำหรับ ผมนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใครที่ซื้อรถผมก็น่าจะรู้นะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ต้องห่วงรถมีตัวตนจริงแน่นอนนะครับผมนะนะอ่าผมลงคลิปนะไม่ต่ำกว่าร้อยคลิปแล้วล่ะนะตั้งแต่ผมทำวิดีโอทำคลิป YouTube มานะไม่ต้องห่วงครับนะใครที่เป็น เอฟ ซี ผมก็จะรู้นะติดตามผมอยู่ก็รถจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะแล้วก็ขายไวมาก <laughs> โอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรนะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะกดกระดิ่งนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วใครที่ อยากจะเป็นลูกค้ากันแล้วก็มาค่อยมาติดต่อกันนะครับผมนะอ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปเพียงเท่านี้นะใครที่สนใจคันนี้ก็ติดต่อได้นะครับผม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด เจ็ด แปด นะครับ พี พี เอฟ ซี นะนะผมเปิดในราคา สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นใครเร็วใครได้ไป นะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ